สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่อง น้าสามซ่าพาม่วนอีกแล้ว มื้อนี้น้าสามซ่ามาฮอดบ้านแล้วเนาะ บ้านเราโฮกโฮกพี่น้องเอ้ย ผลงานหลานสามแสบ อยู่บ้าน น้าสามซ่าก็เลยทำความสะอาด ก็เลยหาตัวซอยมา อันนี้แสบน้อย พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมด้วยแม่แสบน้อย
สวัสดีค่ะ
<laughs> แสบน้อยเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ ถูดีขึ้นหยังนี่ แสบที่สอง เตวีคนโก
เองค่ะ เตเบียน
สวัสดีท่านผู้ชมแน่เตวีเฮ้ยเพิ่นน่ะ
เตเบียนหนาเองค่ะ เตเบียนหนาเองเนี่ย
เพิ่นน่ะสูงสูงเลยคนที่สอง มองนี่ว่าพิกัดได้พี่น้องว่าซั่นได้พับใส่ มองนี่ อันนี้ก็แม่นเฒ่าพอ <laughs> มาคุ้มเชิงหลานๆ เฮ็ดความสะอาด พอเขาไปตัวนั้นมัดไป มัดแล้วบ่ แม่นั่นมัดแล้วบ่ อีนั่นไหม บ่ นี่แหละพี่น้องไม่ถูพื้นบ่แม่นบ่มีเด้ บ่แม่นบ่ได้ซื้อเด้พี่น้องในบ้านบ่มีขาย น้าสามซ่าก็เลยใส่แบบนี้ล่ะ ถูไปแบบปั้นบ้านนี่แหละ ถือออกกำลังกายไปในโต
แล้วไม่ออกเฮียจะปวดขา
เออเฮ็ดซอยกันนั่นล่ะ หกโพดพี่น้องเฮียนก็ได้ เฮ็ดดีๆโตสบวน เออเฮ็ดซั่นล่ะ ให้มันสะอาดสะอาด
เวลาเฮ็ดจังได๋นี่ยางจังสิเลยเปลี่ยนเนี่ย
หืม ที่หล่าก็ถูดีๆตัว
แล้วมันจะเสีย
นี่ล่ะพี่น้องเออคนน่ะของเพิ่นถู จักสิสะอาดบ่สะอาด เอาล่ม เฮ็ดดีๆ เฮ็ดดีถูดีๆบัดนี้ก็ไปถูในห้องบัดนี้
อันนี้
ในห้องนี้ก่อนนี่ไปจุ่มอีกจักเทื่อหนึงแล้วไปถูในห้องนี้
ไม่จุ่มติ
เออจุ่มแล้วกันนั่นดีๆโอ้ยมันสิล่ม ปั้นดีๆปั้นดีๆ เออ ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง บ่ได้ถูจักเทื่อเฮ้ยบ่ได้ถูจักเทื่อล่ะเตวิด บ่ได้ถูเป็นเดือนพุ่นบ่ พุ่นน่ะพี่น้องบ่ได้ถูเป็นเดือน เฮ็ดซอยกันไป กับหลานๆ เมื่อยเด้มื้อนี้ เฮ็ดได้แต่ห้องโถงพี่น้องห้องนึงนี่โหกของโหกมีเทิงหนู เออบ่แม่น
แล้วมาดูของนี่ก่อนเลย ดูของนี่ก่อนเลย
เออมีทั้งแมลงสาบมีทั้งโอ้ยมีทั้งหมด คนบ่ได้ทำความสะอาดหลาย
ปวดยังบ่ดีนะ
เออถูไปก่อนถูไปก่อนเดี๋ยวกวดอีกมื้อเช้า ชีวิตของนั่นบ่มีไฟบ่
บ่มี
บ่ของพี่แหม
เออมีอยู่ ของที่นาตัวอยู่มีอยู่เอาของนาตัวมี
โอ้น้ำมันย่อยแต่ชีวิต บ่ได้ปั่นดีๆเลย ถูเฮียน โอ้ตายหก มาคลิปนี้ก็จะลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามไว้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้น้าสามซ่าพาม่วนแน่ มื้อนี้ก็ สามแสบก็เริ่มเปิดตัวแน่แล้วเนาะ แสบคักแสบแน่อีหลีล่ะ แต่ละคนนี่ สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายกะ พาพี่น้องทุกคนมาทำความสะอาดซอยกันเนาะ ถ้าใครชอบก็จะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้น้าสามซ่าเลยเนาะ ขอให้ FC ทุกคนมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย ตลอดปีตลอดไปครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ